ขายที่ตลาดไหนบ้างเจ๊
อ่าวันเสาร์ขายนี่อะค่ะ
ที่นี่นะ
ใช่
วันอาทิตย์ก็ตลาดเดินเล่น
บุคโลวันอาทิตย์ตลาดเดินเล่นค่ะ วันพุธที่อ่าประชาอุทิศสามสามแยกเจ็ดค่ะ
ประชาอุทิศสามสามแยกเจ็ด
วันพุธค่ะ
เป็นตลาดช่วงเช้าหรือช่วงช่วง
แล้ว ช่วงบ่ายค่ะ
ช่วงบ่ายนะ
ค่ะ แล้วก็อังคารกับศุกร์เช้าที่อ่าหน้าโรงเรียนพิทยาลงกรณ์ค่ะ ชายทะเลบางขุนเทียน
อ๋อ
นัดเช้านะคะอังคารกับศุกร์
โอ้นะเช้า
ใช่ค่ะ ส่วนวัน
ตลาดใหญ่ไหมตรงนั้นตลาด
ก็ใหญ่อยู่
เอาเจ๊เชิญชวนให้หน่อยสิเชิญชวนลูกค้ามา
ค่ะ
ฝากร้านฝากเบอร์ฝากอะไร
ฝากร้านด้วยค่ะพี่ มาชิมใกล้ที่ไหนก็มาที่นั่นค่ะพี่
อืมนะ ขายวันละละกี่ประมาณกี่ตัว
ก็ที่นี่เจ็ดสิบตัวค่ะ แล้วแต่ละที่มันก็ ไม่เท่ากันนะคะพี่ บางทีก็สี่สิบห้าสิบสามสิบแล้วแต่ค่ะ มีที่นี่ได้เยอะหน่อย เพราะคนเยอะ
ครับ
เฮ้ยตัวหนึ่งผลิตนานๆหน่อย เอ้ยให้ไวหน่อย
วันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ไซส์ใหญ่อ่ะ ถ้าพร้อมข้างใน สี่ร้อยแปดสิบ ถ้าไม่มีข้างใน สี่หก
เอาเอาเครื่องในไม่ต้องหั่นนะจะไปไหว้ตัวนึง
เอาทั้งตัวใช่ไหม อ่าของพี่ครบสี่แปดคูณสามให้ด้วย เออเห็นไหมเห็นไหม แป๊บนึงนะพี่ได้แล้วเสร็จแล้ว นี่ไง ใส่เอี้ยมเนี่ยให้ตังค์แล้วด้วย ถ้าเป็นตัวซื้อได้ป่ะพี่คะ ซื้อได้ค่ะ
ไซส์ใหญ่คือประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยคือไซส์ใหญ่อะค่ะ
โอเคเอาไซส์ใหญ่
นะแป๊บนึงนะ ตัดให้ เฮ้ยอย่ายกนะ หวานเถ เวียนหัว ตัวใส่เป็นสองกล่องได้ ร้อน ปกติไม่กล้าสับเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ขึ้นมาก็สับให้กันเลยนะเนี่ย เห็นยืนเห็นยืนรอของพี่ครึ่งหนึ่งใช่ปะ ร้อนร้อนร้อนเลยค่ะ
สี่ร้อยแปด
โอ้ยร้อน
ไส้เครื่องในใช่ไหม
เดี๋ยวมันเอาชุดที่พี่เขาสั่งไว้ก่อนเมื่อกี้ให้เขาไปเดินรอบก่อน พี่มาเอาแล้ว อ่ะอันนี้ของพี่
พี่วิน
สี่หกใช่เดี๋ยวหนูของงัดเป็ดขึ้นดีกว่าเดี๋ยวจะเละหมด แป๊บนึง ร้อนร้อนร้อนไปเลย โทษนะคะ
ต้มมาแล้วกี่ตัวเจ
ที่นี่เจ็ดสิบตัวพี่
โอ้โห โอ้เจ็ดสิบตัว
แป๊บนึงนะพี่ชายแป๊บนึง มันนุ่มแล้วมันต้องเอาขึ้นเดี๋ยวมันจะเละหมด เราไซส์ไหนเลือกกันไว้เลยนะอันนี้คือไซส์สี่ร้อยสี่สิบนะคะ
สี่แปดหก
เฟิร์นเอาเป็ดให้พี่ไม่ต้อง
ของพี่วินสี่หกใช่ไหมขอขอโอนเกิน
ของพี่เอาเครื่องในด้วยป่ะอะไรนะ เอาเครื่องในด้วย
อ๋อถ้าเอาเครื่องในด้วย
ใส่ให้พี่ไปคู่หนึ่งถ้าสี่แปด ลืมไปโทษทีพี่
โอเคเครื่องในด้วยนะสี่ร้อยแปดสิบ
อันนี้ของพี่คะ เดี๋ยว นี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะที่ไม่ได้สั่งของใคร
ได้ตังค์คืนกลับไปแล้วใช่ไหม ต้องรอแป๊บนึงอะค่ะ
แป๊บนึง
อันนี้ร้อยนี่ของของยายเนาะขอโทษนะ ไม่เอาน้ำ
พี่เอาตัวนั่งแน่ตัวนั่ง
สับไหมคะ
สับสับ
แป๊บนึงนะคะใจเย็นนะคะเดี๋ยวรอให้เจ้าที่เขาสั่งก่อนแป๊บนึง พอดีเป็ดมันเพิ่งสุกพี่
ไส้เครื่องในค่ะไส้กึ่งตับ ไส้สองขีดเนาะได้พี่
สามห้าสามคอร้อยค่ะไซส์ใหญ่นี่สี่สิบสาม ใครที่ไม่สับยังอยู่ไหมคะ ใรที่ไม่สับกันอยู่มาโอเค เอาเหมือนผ่าทำไมอ่ะ
เอาเอาใหม่
มาหาไม่ให้พี่เขาตัวนึงเลยส่งฝากมาบอกว่าให้สับข้างในด้วย
สั่งไว้เนาะสั่งพอร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเนาะ น้องจ๋า พี่ต้องรอแป๊บนึงอ่ะมัน เมย์ให้ขึ้นมาร้อนๆมันเพิ่งจัดให้คนเก่า
อ้าวนี่เป็นของพี่ พี่มาด้านหลังเลยก็ได้ค่ะ
พี่ขอสั่งไว้
ไหนคนไหน
หนังคนนู้นอ่ะตัวที่เขาหมดแล้วที่เขาบอกว่าจะ
แป๊บนึงนะคะใจเย็น เป็ดมันร้อนขึ้นนะคะ
อันนี้ครึ่งตัวของ
เดียวใช่ไหม
ใช่เออไม่ทานเนาะ
มันไม่ร้อนนะมันสับง่าย เนี่ยเดี๋ยวก็สับให้ได้ทุกคนแล้วล่ะ ใจเย็นยืนรอแป๊บเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ช่างช่างใส่ไอ้ออก เปื่อย
ไป อ้าวเมย์ครึ่งตัวที่สั่งไว้ไปใครอีกพี่ครึ่งใช่ไหมแป๊บนึงนะคะ อ้าวใครจะเอาน้อยกว่านี้เอาได้เลยค่ะชิ้นละร้อยสิบ
เอาไล่ตัวหนึ่งนะ
ได้ น้องใส่ให้แป๊บนึงนะ
นี่ครึ่งตัวนะ
จ้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ว้ายอ้าวเมย์ครึ่งตัวของพี่เขา
ของพี่เนาะ
ใครครึ่งตัวอีก
ครึ่งตัวค่ะ มาได้หนูได้จ้ะ เท่าไหร่คะ
สองร้อยยี่สิบค่ะ เดี๋ยว ควรว่างแล้วใส่เป็ดให้เฮียตัวหนึ่งเด้อ เครื่องในก็อีกเพิ่มอีกยี่สิบบาทพี่ถ้าสี่สี่ก็เป็นสี่หกสี่หกก็เป็นสี่แปดค่ะ อ้าวครึ่งตัวได้แล้วเมย์ ของพี่ผู้ชาย
มาด้านหนูก็ได้จ้ะ ขายดีเลยจ้ะ เดี๋ยวเดินไปให้ก็ได้พี่ อันนี้เป็ดขายดีเนี่ย
จ่ายให้เฮียก่อนดีกว่า
อันไหนเอ่ยเอ็นเหรอจ๊ะ ถ้าเป็นถุงพี่ไม่ต้องพอเลย มีขีดละสามสิบจ้ะ ขอบคุณค่ะ
สอนนี้ให้หน่อย
ได้ค่ะ
สอนให้หน่อยน้ำน้ำจิ้มอ้าวใครมา สรุปว่าเจ๊เอาตัวเหลือครึ่งตัวคะครึ่งตัวโอเคสักครู่ค่ะ ไม่มีกล่องครึ่งตัวค่ะมีใส่ถุงเลยค่ะ ใช่แบ่งได้แต่ใส่ถุงค่ะไม่มี สี่
สี่ร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบค่ะ โอเค แม่นี่ปิดของลุง
ของลุงเนาะคนไหนปิดคน
อ้าวได้แล้วครึ่งตัว ของพี่ครึ่งตัวไหน ของพี่เอาตัวหรือครึ่ง
ไม่เป็นไรพี่ เจ๊รบกวนถามมีไส้แก้วไหม
ใช่ถุงละหกสิบบาทพี่ชาย
ไส้ถุงหกสิบบาทพี่
ยังไม่ได้ให้ตังค์
อ๋อเป็ดไหม
อันนี้เอ็นจ้ะ
โอเคโอเค
หกร้อยสี่
แม่ได้ยังลูก
หกสิบค่ะ
ปิดกล่องนี้ให้พี่วินหน่อยแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เอา
ใช่
คอคอคอสามอัน แล้วก็ไส้
ถุงหนึ่งชุดหนึ่งโอเคได้
อันนี้มีคอแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วเอาไส้มาเอาคอสามอะไร ขอโทษนะครับ
ค่ะได้ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
นี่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 ครึ่งตัวของพี่ด้านหน้า เจ๊เอาครึ่งตัวค่ะ
นี่ขอปิดสองเองสองเอง
เอาครึ่งตัวสองกล่องแล้วเนี่ยเร็ว
ฮัลโหลครับพี่ครับ
นี่นี่ที่ข้างหลัง
เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวผมรับ
เนี่ยกล่องไหนเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยใส่ไปเลยด้านหน้า
เจ๊จ๋าผมครับเดี๋ยวผมมา
ของพี่วินครึ่งหนึ่งนะเมย์
ของพี่วินเอาคอไม่มีคอนะ
คอสาม แล้วก็ไส้หนึ่งจ้า
เพิ่มคอสามแล้วก็ไส้หนึ่ง
เท่าไหร่จ้าเจ๊
ใส่ด้านหน้าให้พี่ชายไปกล่องหนึ่งก่อนจ้า
พี่ต่ออันนี้แล้วก็ต่อที่ปีสองขีด
อ่าครึ่งตัว
อันนี้ของใครเอ่ย ได้จ้า เดี๋ยวอย่างเดียวใช่ไหม เอ็นหกสิบเนาะ ร้อยเจ็ดจ้า ขอโทษนะ คอคอพี่วิน คอสามใช่ไหมพี่
ใช่คอสามแล้วก็ไส้ถุงหนึ่ง
โอเค
สามคอร้อยอ่ะ อ้าวเนี่ยได้แล้วครึ่งตัวเนี่ยได้ทุกคนเลย ไปเลยพี่ก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหมอ่ะเอาไหนป้า อันนี้ที่นึง
คอสามคอร้อย
ป้าเอากี่ชิ้นคะอันนี้ร้อยสิบบาทจ้า ชิ้นเดียวนะ
ใครเอาเป็ดตัว
นี่ของพี่ผู้ชายนี่ด้วย
อ๋อของพี่ผู้ชายนั่นใช่ไหมคะ เลือดถุงนึงด้วยเนาะ
อ้าวป้าเมียไหนอีกคะ
อันนี้ร้อยสองร้อยสามห้าจ้า
สองร้อยยี่สิบบาทจ้าป้าจ๋า
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยหกสิบค่ะกับสี่ร้อยสี่สิบ
ไม่ต้องใส่น้ำนะ
แม่อันนี้ใส่ถุงให้ทีร้อยสิบบาทลูก พี่มา
อันนี้เอาไปต้องแช่ไว้เหรอ
ใช่ค่ะ
สัตว์จริงนะ
พี่ให้สับไปไหม
ไม่สับไม่สับ
ไม่สับก็แช่ตู้เย็นพี่
อันนี้เท่าไหร่คะ ร้อยสิบ เยี่ยวไส้ด้วยใช่ไหม ไส้ด้วย
ทางนี้มีใครมีใครเอาไปด้วยค่ะคือตัว
เอาใส่คะ ร้อยสิบสองคอ
จำวานไม่มา
ที่ส่งวันไม่มา
ไม่หรอกเมื่อวาน
ไม่มาไม่มาพี่
ปกติขายอยู่ที่ไหนไหมอะคะถ้าไม่ขายที่
ก็ถ้าวันเสาร์ขายที่นี่นะคะ
อ๋อแล้ววันธรรมดา
วันอาทิตย์ขายเดินเล่น
เดินเล่นอยู่ตรงไหน
ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์ค่ะ
อ๋อ
ตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระเลยวันอาทิตย์
อ๋อ
แต่ส่วนวันจ่ายถ้าพี่จะไหว้พี่ไม่ต้องเอาไปแช่ วันอังคารพี่มาซื้อได้เลยค่ะ
ที่ไหน
เดินเล่นนะคะ
อ๋อ ขายอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่พี่ไม่ต้องเอาไปแช่เลย
อ๋อโอเค
มีทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งหมูพร้อม
นั้นเมื่อกี้เอาเอาครึ่งตัวไปลองกินดูก่อน
อ้าวได้เลยค่ะ
ครึ่งตัวก็ขายราคาครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะครึ่งตัวใส่กล่องเนี่ยสองร้อยยี่สิบบาท
ค่ะเอาครึ่งตัว
เมื่อกี้ป้าของเอาชิ้นเนื้อหนูใส่กล่องมันใส่ไม่ได้มันใส่ไปก็หลวมคอแขกคอแขก เมนปิดนี่
เหนียวไหมเอาเอาไม่เหนียวนะ
พี่เอาไปชิมได้เลยค่ะ ถ้าเหนียวพี่เอามาคืนหนูได้เลยค่ะ ตลาดเดินเล่นเลยค่ะตรงนี้นี่บิ๊กซีค่ะของพี่
ตรงข้ามเดอะมอลล์
ตรงข้ามเดินข้ามเดอะมอลล์ไปเลย
ตรงข้ามเดอะมอลล์ที่มีตลาดนัดใหญ่
และเดินให้สุดถนนที่มันจะผ่านบางสแกนอกบางสแกในได้อะค่ะ เส้นนั้นเลยวันอังคารขายตั้งแต่สิบโมงเช้าไปเลยค่ะ เป็ดไก่ไก่เนื้อไก่ไทยมีพร้อมหมู ไม่ต้องไปแช่ด้วยค่ะพี่ซื้อแล้วก็ไหว้ได้เลย
ๆแต่วันจันทร์ก็ขายใช่ไหม
แต่มันไม่ใช่ราคานี้นะบอกเลย
อ๋อ
เพราะว่าเป็ดมันขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
ถ้าวันธรรมดาก็วันเสาร์ที่นี่อาทิตย์ก็ที่นั่น เมย์อันนี้ของพี่สาวของพี่
อืม ตัวค่ะ
ของพี่อ่ะได้ยังคะ เอาแบบไหนบอกได้เลยจ้ะ เออ ครึ่งตัวกินไม่หมดก็เป็นแบบชิ้นนี่ค่ะร้อยสิบบาทค่ะ เล็กสุดที่เราผ่าให้ได้ เสร็จยังลูกเมย์ ปิดอันนี้ให้พี่สาวหน่อย
แล้วมีน้ำให้ด้วยไหมคะ
มีครบค่ะพี่
เดี๋ยวไปจ่ายตรงนู้นเลยนะ
ค่ะ
เอาชิ้นนี้ก็ได้
พี่ถ้าไม่นั่นพี่เอาเบอร์ไปก็ได้ค่ะ สี่ร้อยสี่สิบกับสี่ร้อยหกสิบค่ะ
อันนี้ไม่เอาลาน้ำนะเบอร์มาเดี๋ยวเขาขอ
ใส่ถุงเลยนะคะไม่ใส่กล่องนะคะ วันจ่ายอะค่ะวันอังคารเจอกันได้เลย ค่ะนี่ครึ่งตัว อันไหนคะ
เอาตัวขอนำบัตรด้วยเดี๋ยวให้เขา
อย่าราดน้ำลงไปนะเอาน้ำตาหางเลย
จ่าย วันอังคารเอาเอาใบเดียวไปยังไม่ได้กิน
ของวันนี้ค่ะ
เอาไปเลยมีมาด้านนี้เลยจ้า
อย่าราดน้ำนะ เนี่ยที่นี่ลงไปบอกอย่าราดน้ำมา
นี่จ้า ขอบคุณนะคะ
ไปเลยไปทั้งที เอาน้ำตา พี่เอายังไง
เอาตัวหนึ่งค่ะเอาไปไหว้
สับไหม สับให้ไหมล่ะ
ไม่ต้องสั่ง
เดี๋ยวนี้เขาสมัยใหม่หมดแล้วนะพี่เขาจะใส่กล่องแล้วก็ไหว้เลย
จ้าไม่เป็นไรนะอ่า
ตลาดเลยเนี่ยพี่ข้างเลย พี่ต้องเอาเข้าตู้เย็นใช่ดิถ้าพี่ไหว้วันนั้นต้องเข้านะ พรุ่งนี้ถ้าไม่นั้นพี่เอาออกจากถุงเพิ่ม เหลือแต่ชิ้นนี้ค่ะ ถ้าเป็นชิ้นเนี่ยอีกชิ้นหนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบค่ะ ที่เราใช้กี่ตัว
เหลือเป็นชิ้นหนึ่งไม่เหลือน้องแล้วจ้ะเอาชิ้นหนึ่งเนาะ
เป็นร้อยเก้าสิบค่ะ